ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องอะไรนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ นี่คือดวงและคำทำนายของคุณแน่นอนนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขอดูพลังงานสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ สเปคสูงในการเลือกคู่ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณรักใครคุณตั้งใจรักมากๆ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าคุณได้ตั้งใจนะคะ หรือได้รับมอบหมายอะไรเนี่ย จะเป็นคนที่แบบทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับสิ่งนั้นมากๆนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ พี่ไพ่ที่หมอเปิดได้เนี่ย คุณจะมีข่าวดีกับคนทางไกลนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยยิ่งขยันการเงินเข้าดี มีข่าวดีกับคนทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนทางไกล หรือถ้าคุณกำลังดิวหรือเปิดใจกับคนที่อยู่ห่างไกลกันมีปัญหาเรื่องระยะทางนะคะ มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจหรือได้พบเจอกันได้นับหนึ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ พลังงานขึ้น Judgment นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณร้องขอไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงาน หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จังหวะชีวิตของคุณจะพบการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณอาจจะได้เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินที่ขยับดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ใครที่รอการเดินทางนะคะ อาจจะไปทำงานทางไกลต่างประเทศนะคะ หรือรอการติดต่อจากคนทางไกลเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจ เรื่องที่คุณอึดอัดใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ความรัก ความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คลุมเครือกัน มีปัญหากัน มีโอกาสได้รับการเคลียร์ใจ หรือได้ปรับปรับความเข้าใจกัน ได้พูดคุยกันนะคะ อะไรที่คุณอึดอัดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ขาดการติดต่อกันไป นิ่งเงียบกันไป เขาก็นิ่งนะ คุณก็เลือกที่จะเงียบนะคะ ต่างคนต่างเหมือนอยู่ในจุดของตัวเอง มีโอกาสได้เคลียร์ใจ ได้พูดคุยกันนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์นะ เมตตาดีมากๆ ไม่ว่าจะไปพูดขอความช่วยเหลือกับใคร เจรจาการค้าขายติดต่อเกี่ยวกับงานนะคะ มีการพูดการต่อรองติดต่อเจรจานะ ถ้าคุณได้เอ่ยขอความช่วยเหลือใครหรือพูดใครเนี่ย มีแต่คนให้การ support ช่วยเหลือ แล้วก็หลงรักเสน่ห์ความน่ารักของคุณมากๆ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะมีโชคกับความขยัน คุณอาจจะได้การเงินจากความขยันนะคะ ยิ่งขยันการเงินเข้าดี ผลงานโดดเด่น การค้าขายดีนะคะ ทำงานในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้าตากรรมการเจ้านายรักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตค่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคง คุณจะมีจังหวะชีวิตในเรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงดีขึ้นนะคะ อาจจะมีโชคแบบฟุกๆนะคะ หรือมีโชคกับผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนที่คุณรออยู่ ไม่ว่าใครที่ทำธุรกรรมสินเชื่อทางการเงินนะ หรือจะเป็นหนึ่งโชคลาภโชคจากโชคฟุกๆนะคะ หรือว่าโชคจากการค้าขายคุณก็จะโดดเด่นมากๆ ในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะได้เดินทางแล้วก็จะมีโชคกับการเดินทางนะคะ ช่วงนี้อาจได้เจอกับ คนแดนไกลนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือว่าเกี่ยวกับ การเดินทางนะ ช่วงนี้โดดเด่นดีมากๆเลยนะคะไพ่ใบสุดท้าย The Empress ต้องบอกเลยว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จังหวะชีวิตของคุณมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด The Empress นะคะ จะเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ ดาวศุกร์คือดาวความรักความสุขสมหวังสมบูรณ์นะ ชีวิตของคุณนะคะ จะนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นราชินีเลยนะคะ การเงินเข้าดีสุขภาพก็โอเคนะคะ แต่ระวังเรื่องน้ำหนักตัวนิดนึงนะต้องระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ แล้วก็เรื่องงานก็โดดเด่นนะคะ การเงินก็เข้าดีชีวิตมีความสุข ความรักก็อยู่ในจุดที่โอเคเลยนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อย่าลืมกดแชร์ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก ขอให้ทุกท่านสมหวังกับข่าวดีในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ